วันนี้ผมก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ หนังสือเล่มนี้ เป็นบุพเพสันนิวาสนะครับผม อ่านแล้วผมก็ติดใจ ตัวละครที่เออผมชอบที่สุดก็คือ หมื่นสุนทรเทวาหรือพ่อเดชนะครับแล้วแม่หญิงการะเกดก็ นะฮะชอบดูชอบอ่านหนังสือ แต่ว่า หนังสืออีกเล่มหนึ่ง มีอีกอันหนึ่งก็ไม่มีไม่พลาดก็คือศึกสายเลือด ถ้าได้ผมดูเป็นซีรีส์นะเป็นหนังสือนะครับผม อ่านแล้วผมก็ติดใจ ส่วนนี่คือเข็มที่ตัดผมสั่งซื้อมาเองนะครับผม คือผมก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะครับ และผมก็มีผลงาน ที่ แล้วมันก็มีเพลง หนึ่งที่ผมเขียนเองนะครับคุณผู้ชมที่เป็น เอฟ ซี ที่ผม นะครับ นะฮะ นะครับผม วินวันนี้เดี๋ยวผมลองให้ฟังนะครับ นะ นะครับ เอาคลิปสั้นๆพอไม่เอาเยอะ เอาเยอะไม่เดี๋ยวมันไม่สนุก จากป่าเขา ลำเนาจากป่าเขาลำเนาไพรที่รกร้าง สู่เมืองทุ่งสงที่ขจรไกล ลือชา นามขาน ผมจากบ้านมาไกลแสนไกลมาช้านาน ได้มาศึกษาฝึกฝนตนเองทั้งกายและใจที่นครศรีธรรมราชปัญญานุกูล สถานศึกษาสำหรับบุคคลพิเศษจริงๆ พบกับผอ.รองผอ.คุณครู ทั้งหญิงชายในใต้หล้า ยันจนถึงพี่เลี้ยงทุกท่านนะลูกหน้า ครั้งแรกพบกันทุกวันทุกนาทีจนกลายเป็นความผูกพันที่ยิ่งใหญ่ ความรักดังพรหมลิขิตนะฮะ สวัสดีครับคุณครูสวัสดีค่ะคุณครู พร้อมรอยยิ้มที่สดใสงดงามงามตาชื่นใจ ได้ไปเที่ยวทั่วไทยสมดังใจปรารถนาทุกประการ ถึงเวลาที่เราต้องจากไป ทิ้งไว้เป็นตำนาน กาลเวลาผ่านไป พวกเราได้พบกันอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง นี่คือการกลับมาก็ไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้น นี่คือวลีเด็ดที่ผมกล่าวไว้เสมอมาไม่เคยเปลี่ยนใจ ได้ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกถึงคุณครูทุกท่าน กลับบ้านเราอย่างสุขใจ นิราศทุ่งสงบ้านเรา เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องน่ารักน่าเอ็นดู ไม่มีพิษไม่มีภัย มีฝีมือที่ขจรไกล ทั่วเมืองนครศรีธรรมราชทางไกลและไกล ไกลและไกลคิดถึงเราเสมอ นิราศทุ่งสง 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 นี่คือเพลงที่ผมเขียนเองนะ ผมเขียนลายมือผมเอง ที่เพื่อผมก็แต่งเองนะครับ ผมก็ไม่ได้อวดอะไรมาก เฮ้ย นะ ผมก็ไม่พูดอะไรมากนะครับ นะฮะ หวังว่าทุกคน เดี๋ยวพบกันอีกครั้งหนึ่ง เขาหวังว่าเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้น กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ